สวยงาม สวยงามจริงๆเลย ฉันหวังว่าที่นี่คงจะพร้อมสำหรับพวกเขาแล้วนะ <laughs> ว้าว perfect สมบูรณ์แบบทีนี้ก็ปล่อยให้พวกเขาอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งเขาจะได้ผสมพันธุ์กันจะได้ผลิตลูกหลานต่อๆไปนะขอให้สนุกนะทั้งคู่ ทีนี้เราก็ตั้งตาดูอีกสักพักไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็ได้กัน <laughs> หลายวันผ่านไปไวไม่กด skip อะไรกันยังไม่ทำอะไรกันสักทีเลยเหรอหลายวันแล้วนะดูดปากสักครั้งฉันก็ยังไม่เห็นเลยถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็แผนคงล่มหมดแน่เลยอ่ะ สงสัยเราต้องใช้วิธีการในการข้ามขั้นตอนบางอย่างแล้วล่ะนะ เฮ้ เฮ้มองพวกเราทางนี้สิดูสิพวกเราทำอะไรกันอยู่นะเฮ้มองเราหน่อยสิ เฮ้ย ไม่ใช่แบบนี้พวกเจ้าควรจะมากำกืนนะโอเย่แบบในทีวีน่ะดูนั่นน่ะดูสิพวกเจ้าควรจะทำอะไรที่มันแบบดูทีวีอ่ะดูไปสิมันเห็นไหมเห็นไหมมันโรแมนติกจะตายเห็นเปล่าเออกูเริ่มมีอารมณ์แล้ว อ้ายฟังข้าดีๆนะพวกเจ้าควรจะทำเรื่องประมาณแบบนี้ หรือไม่ก็ประมาณแบบเนี้ยอู้หรือไม่ก็เล่นอุปกรณ์แบบเนี้ยนิดนึงอู้ หรืออาจจะแบบนี้อึอะอึอะอึอะถ้าชอบความแปลกใหม่ก็ทายากไปเลยนะอ้ายก็ประมาณนั้นแหละ ทีนี้เข้าใจเรื่องล่ะ อ้ายกว่าจะรู้เรื่องได้เวลาของเราสักที สาวแนะ ให้เสียงภาษาไทยโดยเฮลเกตสตูดิโอ